โอเควัชรากร ภูมิและพีมาอย่าง ณัฐนนท์เข้ามาอย่างลูก ไม่เป็นไร เปิดไมค์ได้นะคุยกันได้เมาส์มอยได้
เคยลงคนนั่งอยู่ที่บ้านมันยังบ้านเสร็จแล้ว
อื้อหือโดดลงสระไปเลยลูก อ่ะพร้อมยัง เปิดไมค์ได้เลยทุกคนจะได้พูดคุยกันได้เนาะ
ง่วงอะสิ
นอนเรียนก็ได้ลูกนอนเรียนได้ได้
มาแล้ว
เป็นไงบ้านเราสวยป่ะ
ครูถ้านอนเรียนครูอาจจะได้ยินเสียงผมเลยเนี่ย
หลับไปเลยใช่ไหม
เพื่อนในกลุ่มเนี่ย
นนท์เข้ามาแล้วใช่ไหม เข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเด้งมาเลยลูกนนท์กับภูมิอ่ะ
อ่า
เออพิมพ์เด้งมาเลยเดี๋ยวครูเช็คชื่อในนั้นแหละ อ่ะชีทพร้อมยังตอบไปเลยข้อ141
141เนี่ยครูมันจะติดงานไงมันจะเสียพิเศษแบบมันเสีย ต้องสนุกรายการด้วย
ดีเนาะ อ่ะพร้อมยังส่งเสียงหน่อยเร็ว ปิดไมค์กันอยู่เลยเนี่ย
เอาแล้วค่ะ
เออ
เปิดกล้องอยู่คนเดียวเนาะ
ค่ะครู เดี๋ยวมารอบหน้าจะสัญญาเลยว่ามันจะอลังการอย่างนี้ค่ะ
หายไปไหนละ ต้นหลิวหายไปไหนแล้วเนี่ย
หนูยังอยู่ครู
ทำไมหาเราไม่เจอ อารีรัตน์เข้าร่วมแล้วพิมพ์ชื่อเลยลูก ต้นหลิวครูหาเราไม่เจอแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
หนูยังอยู่ในครัวแล้วครูโอ๊ยโอ๊ยร้อน หนูมาแข่งร้องเพลงแล้วครู
อ่ะเห็นแล้ว อ้าว141ต่อเลยเดี๋ยววันนี้จะมี เก็บคะแนนเรื่องไฟฟ้านี่แหละสัก2ข้อ10คะแนนเนาะท้ายค่ะ ตอนนี้พื้นฐานเรียนไฟฟ้ากันอยู่เหรอ ใช่ไหม วิทย์พื้นฐานนะเรียนไฟฟ้าป่ะ
อุ๊ยเออใช่ค่ะครูมีพื้นฐานเรียนไฟฟ้า
อ๋อ
พอทำงานปุ๊บความรู้มันในหัวหายไปหมดเลย
อ่ะมาดู141เลยไหม เป็นไงไฟฟ้าแน่นยังตอนนี้ จำสูตรได้หมดยัง
อืมยังค่ะ
ไฟฟ้าเขาเพิ่งสอนเป็นครู
อ๋อเพิ่งเริ่มเหรอ
ครับนั้น
เขาเพิ่งเริ่มเลย
ครับ ทัน
ลืมไปหมดแล้วมั้งหาค่าฟงค่าไฟอะฮะ
ใช่ครูมันหายไปจากหัวแล้ว
อืม
จำได้แค่สามเหลี่ยมครู
สามเหลี่ยม VAR เหรอ อ่ะเริ่มเลยนะ141ต่อไปเลย ถามว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทใดเนี่ยสิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้ามากที่สุดลูก ทุกคนมีชีตไหมเนี่ย
ประเภทให้ความร้อนไหมคะ ประเภทให้ความร้อน
เออ เอาพร้อมกันยังพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อยเปิดไมค์ด้วย
หนูตอบยังถูกมาก พร้อมแล้วค่ะหนูก็พร้อมแล้วค่ะหนูไม่มีชีสค่ะหนูออกมาข้างนอก
อ๋อครับ
มันก็ฟังไปเนาะ
นี่ครับ
อ่ะ ตอบได้ยัง141
ตอบแล้วครับ
ข้อสองประเภทให้ความร้อน
เออประเภทให้ความร้อนเนี่ยแหละสิ้นเปลืองมากสุดประเภทไหนบ้าง
ไมโครเวฟค่ะ
ไมโครเวฟเตาอบ
หม้ออบไร้น้ำมัน
เออไอเตาที่ฮิตช่วงนี้ใช่ไหมหม้อทอดไร้น้ำมันอะนะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
พวกกระทะไฟฟ้าพวกกระติกน้ำร้อนพวกเนี้ยให้ความร้อนพวกเนี้ยจะกินไฟเยอะลูกเพราะว่ามันใช้พลังงานความร้อนเยอะ
เตารีดเป็นเหมือนกันไหมอะ
เตารีดก็กินไฟ อืมพวกให้ความร้อนทางนั้นแหละไดร์เป่าผมอย่างเนี้ย ก็กินไฟ
เครื่องอบผ้าด้วยหรือเปล่าคะ
เกี่ยวหมดที่มีความร้อนเกิดขึ้น พวกประเภทมอเตอร์ก็กินไฟเยอะเหมือนกันนะ พวกเครื่องปั่นอย่างเงี้ย พวกเดี๋ยวนี้มันมีพวกหม้อทอดใช้ไฟฟ้าเยอะทอดเฟรนช์ฟรายทอดอะไรอย่างเงี้ยกินความร้อนใช้ความร้อนเยอะหม้อหุงข้าว อ่ะ142มิเตอร์ที่ใช้กำลังไฟฟ้าที่จ่ายไปยังบ้านเนี่ยแต่ละหลังหมายถึงข้อใด หนูก็ดูว่ากำลังอ่ะหน่วยเป็นอะไรกำลังไฟฟ้า
แอมมิเตอร์ใช่ไหมคะหรือวอลมิเตอร์ แอมมิเตอร์
กำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นอะไร
เออเนอะ
กำลังอ่ะลืมแล้วเนี่ย
โวลเหรอ
วัดค่ะ
เออเป็นวัตต์หน่วยเป็นวัตต์
เออว่า
เพราะฉะนั้นคำว่ามิเตอร์เนี่ยมันก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ มิเตอร์ที่ใช้กำลังไฟฟ้าจ่ายมันก็ต้องเป็นวัตต์มิเตอร์นั่นเองตอบข้อ3 143อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าได้ง่ายเนี่ยคือข้อใดลูก
หนึ่งสองสามสี่
ฮะ
สักข้อใดสักข้อหนึ่งในข้อในสี่ข้อนี้นะคะ
ไม่ไหน
เหนี่ยวนำอ่ะแสดงว่ามันก็ต้องมีพวก โลหะพวกทองแดงไงพวกทองแดงพันกับ
อะตอมประหลอด
ขดลวดพันอยู่กับเหล็กอย่างเงี้ย ตัวไหน
อีบัลเล่สตาร์บัคอะตอมประหลอดเนี่ย
บัลลาดไม่ใช่บัลเล่ <laughs> บัลลาดที่มันเป็น ก้อนเหล็กอ่ะพันด้วยทองแดงอ่ะอยู่ในชุดหลอดไฟอ่ะครบชุดอ่ะ
งั้นน่าจะเป็นบัลลาด
อ่ะตอบบัลลาดข้อ143
อ่าบัลเล่ถูกด้วย
144เพราะเหตุใดไส้หลอดไฟฟ้าจึงต้องทำด้วยลวดเหล็กเส้นเล็กมากเพราะอะไร
ประหยัดค่าใช้จ่ายไหมคะ
มันมีด้วยเหรอลูก
อืม ก็ให้มีความต้านทานไฟฟ้าสูง
เออตอบข้อนี้แหละข้อสี่เพื่อให้มีความต้านทานไฟฟ้าสูง ความต้านทานสูงเนี่ยกระแสจะเป็นไงไหลผ่านได้น้อยใช่ป่ะ มันจะตรงข้ามกันถ้าความต้านเยอะกระแสผ่านได้น้อยความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้เยอะ
ทานน้อยกระแสไฟฟ้าจะผ่านได้เยอะ
อ่า145หลอดไฟฟ้าที่ให้แสงสีเหลืองอะลูกนิยมติดตั้งตามถนนหรือสะพานต่างๆคือข้อใด ตามพวกสะพานอะไฟมันจะไม่ได้สว่างมากมันจะสลัวสลัวหลอดไฟสีเหลืองๆพวกนี้เรียกว่าหลอดอะไรลูก
อาร์กอนไหมอะคะ
อ่ะก็นี่เราใช้ในบ้านได้
โซเดียมไอ้
เออไอโซเดียมลูกเมื่อกี้ใครตอบ เขาเรียกว่าหลอดไอโซเดียมหลอดไอโซเดียมที่มันจะให้แสงสีเหลืองเราใช้ตามพวกไฟส่องทางตามสะพานอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะไม่ได้กินไฟเยอะ เพราะว่ามันใช้เวลาเปิดนานใช่ป่ะตามถนนอย่างเงี้ยเปิดตั้งแต่พอมืดปุ๊บเปิดยันเช้าก็จะ มันจะไม่ได้หลอดร้อนหรือว่าขาดง่ายหลอดมันจะใช้งานได้ยาว146ลวดนิโคมเนี่ยทำด้วยโลหะผสมระหว่างโลหะชนิดใดลูก พวกเส้นลวดนิโคมเนี่ยอยู่ในพวกเครื่องให้ความร้อนพวกในเตารีดมันจะเป็นเส้นลวดขดลวดนิโคมอยู่ในเตารีดอยู่ในเตากระทะไฟฟ้าอย่างเงี้ย ทำมาจากโลหะอะไร
นิกเกิลกับ นิกเกิลกับโครเมียมไหมคะ
อ่ะตอบข้อสี่นิกเกิลกับโครเมียม
ตะกั่ว เฮ้ยหนูถูกด้วย หนูถูกด้วย
นิกเกิลกับโครเมียม
ดวงดีนะเนี่ยทำข้อสอบมันจะผ่าน
147โลหะในข้อใดมีความต้านทานน้อยที่สุดลูก ความต้านทานน้อยสุดแสดงว่ากระแสสายผ่านได้ดีสุดนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ตอบอะไรข้อ147
เฮ้ย ทองแดงดิ
เงินครับ
เงินลูกเงินเงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดแต่ทำไมเราไม่เอาเงินมาทำเป็นสายไฟล่ะเพราะ
ครับ
มันแพงมันแพงแล้วก็หายากเออ
เงินมันมีหน้าที่อย่างอื่นด้วยค่ะ
โลหะเงินน่ะโลหะเงินน่ะนำไฟฟ้าได้อันดับหนึ่งลูกแต่เราบ้านตามบ้านเราใช้แค่ทองแดงก็พอแล้วมันหาง่ายกว่าแล้วก็ถูกกว่าเนาะ
มันไม่ใช่มีหน้าที่หลอดสว่าง เออแล้วทองนี่ใช้ได้ไหมอะคะ
148 อะไรนะ
ทองแล้วทองใช้ได้ไหมอะคะ
ทองก็นำไฟฟ้าได้ดีดีกว่าทองแดงแต่มันแพงไม่คุ้มก็หรอกเอามาใช้อ่ะ
ทอง
มันแพงกว่า
ไม่เป็นไรค่ะบ้านรวย
เออบ้านด้วยลงสาบเลยลูก 148ถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งเนี่ยมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า 1.5 โวลต์ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้ากับความต่างศักย์ตัวเดียวกันนะใช้แทนตัว V นะ ความต้านทาน 0.5 โอห์ม ต่อเป็นวงจรกับหลอดไฟฟ้ากับหลอดไฟเนี่ยซึ่งมีความต้านทาน 20 โอห์มถ่านไฟฉายจะมีกระแสไฟฟ้าในวงจรเท่าไหร่ก็ถามหาอะไร
เขาถามหากระแสไฟฟ้าค่ะ
อ่ะกระแสไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่เขาถามหาตัว I ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเขาบอกว่าถ่านก้อนหนึ่งเนี่ยความต่างศักย์มัน 1.5 โวลต์ในถ่านนะ ความต้านทานคือตัวอะไรความต้านทาน
ความต้านทาน
ตัวอะไร
เหรอ โอห์มเป็น
R R เป็น R ถามหากระแสไฟฟ้าก็คือถามหาตัว I สูตรว่าไงหาตัว
แล้วก็ยัง
I I เท่ากับ I เท่ากับอะไรลูก
V ส่วน R
วี
เออ I เท่ากับ V ส่วน R
V ส่วน R
เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ เอ้าทำไมเงียบๆกันจังเลยเข้ามากันครบไหมเนี่ย เปิดไมค์พูดคุยกันได้เลยนะลูก
ขอฟ้าฟ้าก่อน
อะไรนะ
ต้องเอา 1.5มาคูณ20ก่อนไหมอะคะหรือหารเลย
ถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งแรงเคลื่อน 1.5 ความต้านทานเท่านี้ต่อกับวงจรหลอดไฟซึ่งมีความต้านทานเท่านี้ถ่านไฟฟ้าฉายจะมีกระแสเท่าไหร่อันนี้หนูเอา อันไหนที่มันมีสองตัว R R ใช่ไหม
ค่ะ R มีสองตัว
เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยหนูเอา R R มีสองตัวจับ R ไปรวมกันลูก แล้วก็ V แทนด้วย 1.5
อืม
ก็จะได้ I เท่ากับ V ส่วน R V คือ 1.5 หารด้วย 20.5 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ แทนค่าเป็น 1.5 หารด้วย 20.5
13.66666
0.7
ไม่แทนค่าผิดไหมเนี่ย
0.07 ตอบ 0.07 ข้อ 3 ตอบ 0.07 ลูก จะมองเห็นไหมถ้าเขียนกระดานแป๊บ
ถ้าทำเป็นหนูจะไม่ชี้
เห็นไหมเดี๋ยวก่อน เห็นไหม
เห็นค่ะ
ได้ 0.07 แอมแปร์นะ ทำไมวันนี้เงียบเงียบเนาะไม่ค่อยมีใครคุยเลย จดเสร็จยัง ต่อ
หลับกูหลับต่ออะ
โอ้โห
ครับ
มึงไม่รับโทรศัพท์
ไม่ได้ ที่มึงพูดอะไรก็ไม่รู้วะ
กูอ่ะตื่นมาพอดีกับพ่อที่เราเลย
มึงมันน่ารำคาญไงกูเลยตัดสายไปก่อน
แล้วมาเขียนอะไรกันในนี้เนี่ย
149วันนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงพวกกลุ่มต้นข้าวเลยอ่ะมายังเนี่ย ทำไมวันนี้เงียบกันจังเลย เปิดไมค์ได้นะ
มาแล้วค่ะ
เอ้ยต้นข้าวมาแล้ว อยู่นานแล้วแต่ไม่พูดใช่ไหม
ต้นข้าวง่วงค่ะ
อ๋อ นี่นอนกลางวันหรือนอนมื้อไหนเนี่ย
นอนกลางวันค่ะครู
อืมเด็กอนามัยเนอะ
พี่นิกนอนทั้งวัน
โอ้ไม่ต้องเรียนกันเลย แล้วกลางคืนนอนไหมนอนกลางวันเนี่ยกลางคืนไม่นอน
นอน เมื่อวานหนูนอน3 ชั่วโมงก่อนลุกขึ้นโรงเรียนนะคะครู
หนูนอนชดเชยก่อนที่จะเปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ วนเอาไว้เยอะๆค่ะ
อืม 149ลูก นำลวดที่มีความต้านทานเส้นละ20โอห์มมาต่อกันขนานกัน2เส้นจะได้ความต้านทานเท่าใด อันนี้ต่อแบบอนุกรมหรือขนาน
20วัน เอ่มถ้าต่อกันสองเท่นน่าจะเป็น หารค่ะ
ขนานคิดยังไง1ส่วน R รวมเท่ากับ
หนึ่งส่วน R รวม
ตอบ10 โอห์มครับหรือเปล่า
ตอบ10โอห์ม
ใช่ใช่ใช่
20โอ้
1ส่วน R รวมเท่ากับ
20 มันแบบอนุกรม
1ส่วน20บวก1 ส่วน 20ได้เป็น2ส่วน20ตัดกันได้1ส่วน10กลับมาเป็น10 ส่วน1 ใช่ไหม
ต้องกลับแล้วก็ แล้วก็กลับ
ทันไหม
ครับ
โอเคตอบ10โอห์ม10โอห์ม
ครับผม
อย่าเพิ่งลืมนะเดี๋ยวเราต้องไปใช้ในพื้นฐานเทอมเนี้ยไฟฟ้า
เขาจะสอบโอเน็ตกันไหมอะคะ
เออรวมอ่ะเซียนคนแต่เรื่องอื่นไม่รู้
รวมเซียน
แล้วเขายังจะสอบโอเน็ต
มันยังไม่ฟันธงเลย
แล้วเขายังจะสอบโอเน็ตกันอยู่ไหมอะคะ แล้วปีนี้เขายังจะสอบโอเน็ตกันอยู่ไหมอะคะ
อาจจะไม่ได้สอบแต่ว่ามันยังไม่ฟันธงออกมานะ สอบไม่สอบพวกนี้หนูเอาไว้ใช้สำหรับติวสอบเข้าได้โจทย์พวกนี้ ส่วนใหญ่ครูที่สอบ
แต่ถ้า
ติวสอบเข้าม.4 เขาชอบดึงข้อสอบโอเน็ตน่ะมาออก
เขาจะชอบเอาข้อสอบโอเน็ตมาออกคะ
ฮะ
เขาจะชอบเอาข้อสอบโอเน็ตมาออกเหรอคะที่สอบเข้า
ใช่ พอข้อสอบโอเน็ต